Sponsored by EA
สวัสดีค่ะ EP นี้เรากลับมาพบกับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ชื่อไมเคิลกันอีกรอบ ในคลิปนี้ไมเคิลจะต้องทำหน้าที่บริหารร้านอาหารที่มีดาวแค่ 1-2 ดาว ให้พุ่งทะยานขึ้นสู่ธุรกิจระดับ 5 ดาวให้ได้ คลิปที่แล้วเราเล่นค้างกันไว้ถึงตอนเปิดร้านนะคะ
ได้
วันนี้เราก็จะมาสานต่อกัน ตอนนี้ไมเคิลก็กำลังทยอยทักลูกค้าที่มาที่ร้านทีละโต๊ะทีละโต๊ะ และสิ่งที่ต้องทำต่อไปนี้ก็คือการจ้างพนักงานให้ฝึกฝนทักษะ ลองหันมาดูรีวิวจากลูกค้าที่มาใช้งานวันนี้บ้าง บางคนก็บอกว่าดี แต่บางคนก็บอกว่ารออาหารนานเกินไป ดูเหมือนเราจะต้องฝึกเชฟให้หนักกว่านี้ เพราะว่ายังมีบางเมนูที่เขาทำไม่ได้อยู่ ดูสิคะลูกค้าสองท่านนี้ยังบอกว่าราคาค่อนข้างแพงอยู่เลย แล้วก็ให้เรา2ดาวด้วย แถมคุณภาพอาหารที่ลูกค้าได้รับก็แย่มากๆเลยค่ะ ไม่ต้องแปลกใจที่ระบบแจ้งเตือนว่า2ดาวนะคะ
ค่ะ
เราได้เพิ่มได้ลดแบบนี้อยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ที่แย่ที่สุดของวันนี้ก็คือมีลูกค้าให้เรา1ดาว
ค่ะ
เพราะว่าเขารออาหารนานจนเกินไป ลูกค้า2ท่านนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้แค่1ดาวเท่านั้น ก็เลยส่งผลให้คะแนนธุรกิจตอนนี้จาก2ดาวลดลงมาเหลือ1ดาวกับอีกครึ่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราจะขอกลับเข้าสู่การหาเงินด้วยวิธีเดิมก็คือการขุดคุ้ยหาของขวัญจากเจ้ากล่องของขวัญอันนี้ เราให้ไมเคิลคุ้ยหาของก็หลายรอบพอสมควรและก็ได้มาเยอะประมาณหนึ่ง ก็จะขอทำการขายของเหล่านี้ทิ้งไปให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการทุนหนักมาก การนำทุนมาเพื่อต่อยอดในการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นตกแต่งร้านก็ส่วนหนึ่ง แต่หลักๆที่เราจะเอาเงินไปใช้ก็คือการจ้างพนักงานให้ฝึกฝนทักษะเพิ่มค่ะเพราะถ้ามาดูตามนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าค่าในการฝึกฝนจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเราจะต้องให้พนักงานทุกตำแหน่งได้มีการฝึกเหมือนกันด้วยค่ะหลังจากเปิดร้านมาประมาณนึงเราก็ต้องปิดร้านไปก่อนเพราะพนักงานดูเหมือนจะไม่ค่อยพอใจ
ค่ะ
เล่นมาตั้งนานก็ลืมนึกไปนะคะ
ใจ
ว่าร้านยังไม่มีถังขยะเลยก็เลยซื้อมาวางไว้นอกร้าน1ใบโอเคมารอบนี้เรามาลองเปิดร้านกันอีกสักรอบดีกว่า
โอ
การเปิดร้านรอบที่แล้ว feedback ที่ได้จากลูกค้าก็คือเราทำอาหารช้ามากรอบนี้ก็เลยจะมาขอให้เชฟปรับปรุงความเร็วในการทำอาหารให้เร็วขึ้นนิดนึง
มาก
วันนี้ feedback กับลูกค้าก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ ลูกค้าเข้ามาที่ร้านด้วยระดับ 3-4 ดาว แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะไมเคิลจะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบความเรียบร้อยลูกค้าทีละโต๊ะทีละโต๊ะเพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าได้รับบริการที่ดีที่สุด คุณลูกค้าสองท่านนี้ดูเหมือนจะมาเดทที่ร้านเรานะคะเนี่ย การจ้างพนักงานให้ฝึกทักษะมีผลอย่างมากเลยค่ะ ดูสิคะตอนนี้ลูกค้าจากร้านเราไปด้วยรีวิวถึง4ดาวเลยนะจาก1ดาวกับอีกครึ่งหนึ่งก็เพิ่มขึ้นมาเป็น2ดาวเรียบร้อยค่ะ
นะ
แต่ว่ารีวิวก็ยังแย่อยู่นะเรื่องอาหารราคาแพงสิ่งที่จะพอบรรเทารีวิวด้านลบนี้ได้ก็คืออาจจะให้ของหวานลูกค้าฟรี
สิ่ง อ้อ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียที่เห็นได้ชัดเลยก็คือพนักงานไม่ค่อยเก็บโต๊ะค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไมเคิลที่เล่นไปเล่นมาระบบขึ้นแจ้งเตือนว่าร้านอาหารไม่สมบูรณ์เพราะว่าตำแหน่งไม่ครบ
ทำ
แล้วก็พบว่ามีซิมลาออกไป1ซิมเขาคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นคุณพี่พนักงานต้อนรับคนนี้นี่เองค่ะ
เขา
แถมครึ่งหลังมานี้คะแนนรีวิวไม่ค่อยดีเท่าที่ควรค่ะ ลูกค้าบอกว่ารออาหารนานจนเกินไป แล้วก็ยังมีลูกค้าบางคน complain เรื่องอาหารราคาแพงอยู่เลยค่ะเพราะงั้นตอนนี้มาปิดร้านเพื่อบริหารจัดการระบบหลังบ้านกันก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ดาวเราเพิ่มด้วยนะต้องมาจ้างพนักงานต้อนรับใหม่ค่ะ
ต้อง
ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะขอจ้างเป็นคุณคนนี้แล้วกัน เพราะว่าเราดูจากทักษะการพูดที่ดูเหมือนจะมีสูงกว่าซิมเพราะตำแหน่งนี้เขาบอกว่าทักษะการสื่อสารสำคัญนะ
อื่น
จากนั้นก็จะมาปรับราคาอาหารให้ถูกลงเพราะถูกลูกค้า
นะคะ
complain มาหลายคนเหลือเกิน ก็จะปรับให้เหลือแค่ 150% เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตอนนี้เรามีแต้มร้านอาหารเพียงพอสำหรับเพิ่มพนักงานเสิร์ฟ1ตำแหน่งและเพิ่มเชฟอีก1ตำแหน่งมาเริ่มที่เชฟก่อนเราจะขอจ้างเป็นคุณคนนี้ไปนะคะ ส่วนพนักงานเสิร์ฟเนี่ยเราจะให้เป็นคุณคนนี้แทนละกันค่ะโอเค ก็ถือว่าตอนนี้เคลียร์ระบบหลังบ้านได้ดีประมาณหนึ่งแล้วก็เหลือมาดูแลตัวเองเพิ่มเติมนิดหน่อยและเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้นแล้วก็มาเปิดร้านอีกสักรอบดีกว่า ตอนนี้พนักงานตำแหน่งต่างๆ ก็เริ่มทยอยมาที่ร้านทีละคนทีละคนแล้วค่ะ เราสังเกตเห็นว่าวันนี้ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยจะมีระดับดาวที่ต่ำมากๆเลยค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้รับบริการที่ไม่เป็นมิตรนะคะ เราก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นที่ reception หรือเปล่าก็เลยจะต้องมาจ้างให้เขาฝึกฝนทักษะเพิ่ม แล้วทุกคนตั้งใจดูช็อตนี้นะคะ เราว่าแล้วว่าต้องเกิดเรื่องพนักงานซุ่มซ่ามนะคะทำอาหารหกหมดเลย แบบนี้ไม่ได้นะลูกค้าเห็นแล้วดูไม่ชอบใจค่ะ ก็จะต้องมาเก็บทิ้งให้เรียบร้อยให้มันดูสะอาดตามากขึ้น ลูกค้าบางคนก็ยังคง complain เรื่องเวลาทำอาหารที่นานอยู่นะคะ และก็ใช่ค่ะเชฟยังทำอาหารบางประเภทไม่ได้อยู่ดี เพราะงั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือมาบอกให้เชฟไปฝึกฝนทักษะเพิ่มนะคะ ซึ่งเราก็ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งที่เปิดร้านเลย ลูกค้าก็ยังคงรีวิวว่ารออาหารนานอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเชฟคนที่เราจ้างมาใหม่เนี่ยเรายังไม่เคยบอกให้เขาทำอาหารให้เร็วขึ้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาบอกให้เขาเร่งฝีมือ กลับมารับ feedback จากลูกค้าอีกรอบก็พบว่าลูกค้า complain เรื่องการบริการที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ แถมตอนนี้คุณพนักงานก็ยังคงยืนเฉยๆไม่ยอมเก็บโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่แก้ยากมาก ลูกค้าคนนี้ให้เราแค่1ดาวเท่านั้นค่ะทุกคน แถมคุณคนนี้ก็ comment ว่าอาหารไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ แถมยังปรับดาวให้เราเหลือแค่1ดาวด้วยค่ะ ลูกค้า2ท่านนี้ก็ให้แค่1ดาวเหมือนกัน แต่ยังโชคดีที่ดาวในร้านอาหารไม่ลดไปมากกว่านี้นะคะ ต่อไปจะมาแลกแต้มอันนี้ค่ะ ที่จะทำให้ลูกค้ามีความอดทนและรออาหารได้นานกว่าเดิม แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งบอกไปว่าดาวไม่ลด ตอนนี้ลดเรียบร้อยแล้วค่ะ แถมคุณพ่อของเราตอนนี้ก็หน้าคว่ำเป็นที่เรียบร้อยแถมยังป่วยอีกต่างหาก ลูกค้าบางท่านก็บอกได้รับการบริการที่ดี แต่ว่าคุณภาพอาหารที่ลูกค้าได้รับเนี่ยค่อนข้างแย่มากเลยนะคะทำงานไปสักพักหนึ่งก็ได้รับข่าวร้ายเกิดขึ้นว่ามีพนักงานเสิร์ฟลาออก1ตำแหน่งค่ะสำหรับการเป็นเจ้าของร้านอาหารเนี่ยมีปัญหาไม่เว้นแต่ละวันจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จำเป็นจะต้องปิดร้านไปก่อน โอเคงั้นมาจัดการระบบหลังบ้านต่อ ตอนนี้เราจะต้องจ้างพนักงานเสิร์ฟเพิ่มเราจะจ้างเป็นคุณคนนี้แทน แล้วหลังจากนั้นก็จะมาทยอยเลื่อนตำแหน่งให้พนักงานทุกคนในร้านเลย เพราะการเลื่อนตำแหน่งก็จะมีผลต่ออารมณ์ของพนักงานให้เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้พักจากความวุ่นวายในการบริหารร้านมาทำกับข้าวให้ลูกกินดีกว่า ก็จะย่างเป็นข้าวโพดให้กับลูกนะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวน้อยมายืนให้กำลังใจด้านหลังด้วย หลังจากการบริหารร้านที่ยาวนานตอนนี้ไมเคิลสังเกตตัวเองนะคะ ว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลลูกเท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะมาให้เวลากับเจ้าตัวน้อยเต็มที่เลยค่ะ เวลาน้องถูกส่งไปสถานรับเลี้ยงเด็กชั่วคราวเนี่ยน้องได้ทักษะมาเพียบเลยนะคะ ซึ่งดีมาก ตอนนี้เรามี plan ที่อยากจะสร้างมุมเล็กๆสำหรับลูกเราเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยจะสร้างเป็นมุมสำหรับเล่นของเล่นข้างร้านตรงนี้เลย พอจะมีพรมอันเก่าจากอพาร์ตเมนต์เดิมก็จะเอามาวางๆไว้ด้วยแบบนี้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่ม แล้วหลังจากนั้นก็จะมาลองพยายามเปิดร้านกันอีกสักรอบหนึ่ง ตอนนี้พนักงานก็ทยอยเดินทางมาที่ร้านแล้วค่ะ แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือจ้างพนักงานฝึกฝนทักษะนะคะ เห็นไหมว่ามันราคาแพงมากๆจริงๆ วันนี้คะแนนของลูกค้าที่มาใช้บริการเป็นไปในแนวทางที่ค่อนข้างจะดีขึ้น แน่นอนว่าก็ยังมีบางคนแหละที่ complain เรื่องการบริการอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของไมเคิลที่จะต้องบริหารจัดการ แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมก็คือตอนนี้เชฟทำอาหารได้คุณภาพโหล กติแล้วค่ะที่ไม่ค่อยปกติก็คือพนักงานที่ยืนเฉยๆไม่ค่อยจะเก็บโต๊ะนี่แหละค่ะสำหรับเจ้าหนูมาคัดไม่ต้องห่วงนะคะน้องก็เล่นอยู่ข้างๆร้านมุมที่เราสร้างให้ใหม่ตรงนี้วันนี้เรามาสำรวจความคิดเห็นของลูกค้าที่มาใช้บริการกันดีกว่าค่ะลูกค้าเริ่มบอกว่าการบริการของเราดีขึ้นนะคะแถมบอกว่ารออาหารไม่นานด้วยแต่อีกสักพักต้องปิดร้านแล้วค่ะเพราะว่าพนักงานเริ่มประท้วงแล้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทุกคนคะลืมให้ดูตอนนี้ร้านถึงระดับ3ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เลยจำเป็นจะต้องปิดร้านรอบเมื่อกี้ไปก่อนแล้วก็มาทยอยเลื่อนตำแหน่งให้พนักงานแต่ละคนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานหลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นไมเคิลก็มาใช้เวลาอยู่กับมาค่ะซึ่งตอนนี้ไมเคิลหน้าตาโทรมมากเลยค่ะอาจจะต้องโกนหนวดให้เขาสักหน่อยนะแล้วก็ถึงเวลานิทานก่อนนอนนะคะไมเคิลก็จะอ่านนิทานให้ลูกฟังแบบนี้สุดท้ายก็มาถึงเวลาเข้านอนเพื่อเตรียมพร้อมสู้รบกับวันใหม่ที่จะมาถึงเราคิดว่าจะเปลี่ยนห้องน้ำตรงนี้ให้ใหม่ค่ะก็จะเป็นห้องน้ำที่มีฝั่งแยกชายหญิงชัดเจนเลยเป็นสีประมาณนี้แล้วก็จะวางถังขยะไว้ข้างๆกันด้วยห้องติดกระจกไว้บานหนึ่งเอาไว้ให้ไมเคิลโกนหนวดนะคะซึ่งจะบอกว่าตอนโกนหนวดเสร็จอะในเกมเขายังไม่เปลี่ยนให้นะคะยังเป็นหน้าเดิมอยู่เราก็เลยเข้าไปแก้ในโหมด
แต่ ค่ะ นี้ งาน และ นี้ เอา ใน
CAS มาก็จะปิดระบบการมีหนวดทิ้งไปเลยค่ะหน้าตาของไมเคิลเต็มๆก็จะหน้าตาแบบนี้ส่วนหน้าตาของเจ้าหนูมาคัดก็จะหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มแบบนี้เลยค่ะยังพอมีเวลาว่างก่อนเปิดร้านก็จะมาทำอาหารกินเหมือนเดิมนะคะครัวเราเป็นแบบ
นี้
outdoor เมนูวันนี้ก็ขอเสนอเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะเพราะว่าลูกจะได้กินด้วยได้มีโนมมาเกิดที่บ้านเราน่ารักเชียวค่ะโอเคมาดูแลตัวเองเสร็จแล้วก็ต้องไม่ลืมที่จะมาดูแลร้านต่อนะคะก็จะมาจ้างให้เชฟฝึกฝนทักษะเพิ่มซึ่งตอนนี้เชฟหญิงของเราสามารถฝึกได้สูงแล้วนะคะถึง
เม ค่ะ ซึ่ง
1,500 simoleon แล้วก็จะให้พนักงานทุกคนฝึกฝนเหมือนกันเลยนะคะตรวจงานคุณภาพอาหารวันนี้บางอันก็ปกติแต่ว่าบางอันดีเยี่ยมถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะมีของที่คิดว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ที่ไปเก็บมาจากอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในช่องเก็บของของครัวเรือนก็จะขายทิ้งไปให้หมดเลยก็จะมาแลกแต้มเพิ่มด้วยซึ่งตอนนี้เราสามารถจ้างพนักงานเสิร์ฟได้อีก1ตำแหน่งแล้วเราจะขอเลือกเป็นคุณตัวเขียวคนนี้เพราะว่าเขามีทักษะการออกกำลังกายสูงกว่าเพื่อนเลยนะโอเคเท่ากับว่าตอนนี้เรามีพนักงานเสิร์ฟ3มีเชฟ2แล้วก็มีพนักงานต้อนรับ1ซื้อที่สำหรับเก็บจานของพนักงานเพิ่มอีก1ตำแหน่งหลังจากนั้นก็ปิดร้านแล้วก็มาเปิดร้านอีกรอบวนไปค่ะแล้วก็ไม่ลืมที่จะต้องจ้างให้พนักงานฝึกฝนทักษะด้วยนะคะทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันหนักที่ค่าฝึกฝนพนักงานนะคะไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างที่ทำไปเริ่มจะได้รับผลตอบรับที่ดีกลับมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าเริ่มจะบอกว่าบริการร้านเราดีขึ้นมากๆแล้วค่ะเพราะแบบนั้นเองก็เลยส่งผลให้ร้านอาหารมีดาวเพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งหนึ่งแล้วค่ะคู่นี้น่ารักมากเลยมาเดทที่ร้านเราอีกแล้วแต่ประเด็นคือพนักงานยืนจ้อง2คนเลยนะคะแล้วลูกค้าจะกินข้าวลงไหมเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคะรีวิวร้านเราไม่ใช่เล่นๆแล้วนะตอนนี้เนี่ยลูกค้าให้ถึงระดับ5ดาวเลยนะคะมันจะมีเจ้าโนมมาเกิดที่ร้านเราเยอะมากเลยค่ะเราก็เลยคิดว่าจะขอขายทำทุนไปก่อนนะคะตอนนี้ร้านอาหารของเราก็เปิดมาจนถึงฤดูหนาวแล้วเมืองที่ร้านเราตั้งอยู่ตอนนี้หิมะตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนเปิดร้านก็เลยมาเพิ่มเก้าอี้ให้กับลูกค้าสักหน่อยเพราะว่าเพิ่งสังเกตว่าร้านเราไม่มีโต๊ะสำหรับนั่งได้4ท่านเลยวันนี้ตอนเปิดร้านมาคัดถูกส่งตัวไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะซึ่งเราคิดว่าเดี๋ยวให้น้องอยู่ที่นั่นไปแป๊บนึงก่อนละกันเดี๋ยวเรามาบริหารร้านกันต่อวันนี้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการร้านอาหารรีวิวดีมากเลยค่ะ3ดาว4ดาวทั้งนั้นเลยตอนนี้เราสามารถแนะนำเมนูให้กับลูกค้าได้แล้วนะคะซึ่งเราจะแนะนำเป็นอันที่แพงที่สุดซึ่งแน่นอนว่าอาหารจานหลักที่ขึ้นชื่อของร้านก็ต้องเป็นเมนูปลาอยู่แล้วนะคะเพราะว่าหลังร้านเนี่ยเป็นทะเลเลยบอกว่าตอนนี้เชฟทำอาหารได้เร็วขึ้นแล้วค่ะแต่แแต่ก็ยังไม่ไหวนะคะ
เนี่ย ตรวจ ค่ะ แล้ว เรา นะคะ หลัง นะคะ และ แล้ว มัน เมือง ค่ะ วันนี้ วัน ตอน เลย จะบอก
มีลูกค้า complain ว่าอาหารบางอย่างก็ดูไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ และทันใดนั้นเองเชฟคนล่าสุดที่เราจ้างมาก็ลาออกไปอีกคนหนึ่งแล้วก็จะต้องจ้างใหม่เลือกจ้างเป็นคุณคนนี้แล้วกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีทักษะการทำเครื่องดื่มที่สูงแล้วก็ไม่ลืมที่จะเลื่อนตำแหน่งให้กับลูกจ้างทุกคนเลย
แล้ว
ก่อนเปิดร้านรอบนี้ก็ขอมาหาเงินเพิ่มหน่อยนะคะ เราจะใช้วิธีการนี้ค่ะก็คือ เราจะกดเลือกมาสักหนึ่งครอบครัวนะคะ เป็นครอบครัวไหนก็ได้แล้วเราก็จะเพิ่มเงินจากครอบครัวเขาเนี่ยมาไว้ในครอบครัวเรา แต่เพิ่มเงินอย่างเดียวระบบเขาไม่ให้ตกลงนะคะ
แต่
ก็จะย้ายสมาชิกครอบครัวเขามาไว้ที่เราหนึ่งคนก็คือน้องแมวหนึ่งตัวหลังจากนั้นกดตกลงแล้วก็กลับมาที่ครอบครัวครอบครัวเดิมค่ะ
ตัว
เราก็จะมาย้ายสมาชิกครอบครัวเขากลับไปที่เดิม แต่ว่าเงินเราไม่คืนให้นะคะ และเพียงเท่านี้เราก็จะมีเงินไปบริหารธุรกิจต่อแล้วค่ะ
และ
มีตั้ง 30,000แน่ก็คือถ้าจะใช้วิธีนี้เนี่ยก็ไม่ควรที่จะกังวลเรื่องเงินตั้งแต่ตอนแรกไม่เป็นไรนะคะ
ไหม
ดูไปสนุกสนุกขำๆค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้ว เราก็เลยคิดว่าจะตกแต่งร้านด้วยธีมคริสต์มาสเอาต้นคริสต์มาสมาวางหน้าร้านเลยนะคะ
ซะหน่อย
เป็นต้นแบบสำเร็จรูปที่มีไฟเลย แล้วก็จะตกแต่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร ก็จะเอามาตกแต่งที่หน้าต่างแบบนี้ให้ทั่วร้านตกแต่งด้วยน้อง
เลย
gnome ซานต้าเพิ่มไฟซะหน่อยนะคะ ให้ร้านดูมีอะไรขึ้น แล้วก็จะติดไฟแบบนี้ไปรอบๆร้านเลยความหิมะตกบวกกับแสงที่เป็นสีส้มๆเหลืองๆเนี่ยเรารู้สึกว่าไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเราก็จะเอาอันนี้มาติดไว้รอบๆร้านเลยรวมถึงบริเวณที่เป็นบ้านเราด้วยวาง
ด้วย
snowman ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนไฟตกแต่งไว้ข้างๆต้นคริสต์มาสแล้วก็วางอีกตัวหนึ่งไว้ใกล้ๆกันอยู่ตรงหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่งเพิ่มต้นคริสต์มาสไปซะหน่อยแล้วก็ไม่ลืมที่จะตกแต่งด้วยกล่องของขวัญหน้าร้านโล่งไปก็หาที่ห้อยระยิบระยับมาตกแต่งเพิ่มอันนี้จะเป็นรูปเกล็ดหิมะด้วยป้ายร้านด้านบนก็ตกแต่งด้วยเหมือนกันนะคะ
เพิ่ม ขวัญ ด้วย
จากนั้นเราก็ move มาด้านในจะตกแต่งไปด้วยเจ้าพวงมาลัยอันนี้รอบร้านเลยค่ะเอาจริงตอนแรกเราก็ลังเลนะว่าจะตกแต่งแบบไหนดี
จะ
แต่ว่าคิดว่าตกแต่งไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันก็สวยเองอ้อลืมบอกว่า item ที่ตกแต่งอยู่ตอนนี้จะเป็นมากับแพ็คที่เป็น holiday นะคะ ที่เป็นแพ็คฟรีอะค่ะ เมื่อกี้เราติดพวงมาลัยด้านในแล้วเราก็เลยเอามาติดด้านนอกด้วยนะคะ รอบๆร้านแบบนี้เลยส่วนด้านในจะมีต้นไม้อันนี้แล้วก็ที่นั่งยาวอันนี้จาก
ส่วน
Garden to Table แล้วเราก็รู้สึกว่ามันโล่งไปนะคะ ก็เลยเอาตัวที่เป็นเหมือนถาดวางเครื่องดื่มนะคะของ Modern Retreat มาวางถาดมันจะจมๆหน่อยนะคะ
วาง
เพราะว่าเรากดยกขึ้นมา แล้วก็จะวางเป็นตัวกระถางต้นไม้ที่เขามีมาให้เหมือนกันค่ะสีนิดนึงเรารู้สึกว่าสีประมาณนี้โอเคแต่งด้วยกรอบรูปเพิ่มความเยอะขึ้นฝั่งห้องเชฟเนี่ยเราก็จะเอารูปอันนี้มาวาง
เปลี่ยน ตกละ ตรง
แต่เราจะวางเป็น 2 รูปค่ะ จะทำให้เขาเล็กลงพรมที่ตอนแรกเราวางไปเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ แต่ว่ามันหายก็จะเอามาวางไว้เหมือนเดิม เพิ่มเก้าอี้ไว้ให้ลูกค้านั่งรอจาก Garden to Table นะคะ แล้วก็ห้องเชฟเนี่ยเราตกแต่งแค่ประมาณนี้พออันนี้ไม่ได้เรียกว่าการแต่งร้านนะคะ
อันนี้
เรียกว่าการประโคมค่ะ มีอะไรก็เอามายัดๆให้หมดให้มันดูเยอะไว้ก่อนจริงๆแล้วตอนแรกที่เริ่มเล่นเนี่ยก็มี
จริง
plan จะขยายร้านด้วยนะคะ แต่คิดว่าร้านประมาณนี้แหละดูรู้สึกว่าจะดูแลได้ทั่วถึงกว่าเราตัดสินใจย้ายโต๊ะสำหรับลูกค้านั่งรอมาไว้ด้านนอกดีกว่าค่ะทุกคน
ว่า
เพราะว่าด้านในเนี่ยมันวางได้แค่ตัวเดียว แล้วก็จะวางต้นคริสต์มาสเพิ่มไปด้วย มุมนี้ตอนแรกจะมี 3 ที่นั่งก็ลดให้เหลือ 2 พอนะคะนั้นก็ย้ายมาตกแต่งในห้องที่เราอยู่อาศัยกันเราจะเปลี่ยนเตียงให้ตัวเองค่ะ
จาก เรา
แล้วก็เปลี่ยนมุมดูทีวีใหม่ แต่ว่าอันทีวีอาจจะดูใหญ่ไปนะคะ เป็นอันเล็กก็พอ ใช้โซฟาจาก Modern Retreat เลือกสีอยู่นานประมาณหนึ่งเลยค่ะ สุดท้ายก็สรุปได้ว่ามาลงจบที่สีเขียวแบบนี้แหละสวยดี เพิ่มตู้เย็นไว้1ตู้นะคะเผื่อหิวในยามฉุกเฉินค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะปูผนังห้องใหม่เป็นแบบนี้ พื้นก็เอาเป็นพื้นไม้ธรรมดาเลยค่ะ เราชอบพื้นไม้ในเกมมาก แล้วก็เปลี่ยนสีหน้าต่างให้ดูเข้ากับผนังห้องแล้วก็พื้นห้องนะคะ ติดม่านสักเล็กน้อย หาม่านที่เข้ากันไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยใช้เป็นอันนี้ของ Iceland Living และด้วยความที่บ้านเราเลี้ยงเด็กอะเนาะก็จะต้องไม่ลืมที่จะมีตัวติดผนังน่ารักน่ารักแบบนี้มา เพิ่มตัวตกแต่งคริสต์มาสเพิ่มก้อนเมฆเข้าไปแบบนี้เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะชั้นวางของอันนี้พอวางแล้วรู้สึกว่าเติมเต็มพื้นที่ในบ้านได้ดีมากเลยค่ะ เป็นของ Modern Retreat นะจากนั้นเราก็จะเอาพวกของกระจุกกระจิกจาก Garden to Table มาวาง ซึ่งจะบอกว่าเราชอบมาก เติมพรมไปสักหนึ่งอันนะคะ อันนี้เป็นของ Modern Retreat ค่ะ เราใช้เป็นสีเขียวเข้ากันพอดีเลยอะปิดจบด้วยไฟจาก Modern Retreat เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นไฟที่ให้สีที่สวยมากเลยค่ะ เราชอบสีไฟประมาณนี้เลยนะ ด้วยความที่เขาเป็นห้องขนาดเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นไฟแค่หลอดเดียวก็อยู่เลยค่ะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะติดไฟตรงห้องน้ำด้วยเหมือนกัน ห้องเด็กก็ไม่ลืมที่จะต้องมีของเล่นเด็กนะคะ ก็จะเอาเจ้าตุ๊กตาตัวนี้ค่ะมาวางไว้หน้าตู้แบบนี้เลยพร้อมกับเจ้ากล่องเก็บของเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้จากภาคแฟรี่ เมื่อกี้ลืมติดไฟครอบคลุมมาถึงหน้าบ้านตัวเองก็จะติดไฟเพิ่มไป แล้วก็จะเพิ่มต้นไม้แบบนี้ไปด้วยค่ะ เข้ากับเทศกาลมุมนี้ก็มาเพิ่มเจ้าไฟที่เป็น snowman ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเทียนไปรอบๆต้นไม้ให้ห้องน้ำเนี่ยดูไม่น่ากลัวจนเกินไป และพอตกแต่งทุกอย่างเสร็จสิ้นก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นตอนกลางวันนะคะ ก็เลยอาจจะดูยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ตอนนี้ระดับร้านอาหารของเราก็เกือบจะ4ดาวแล้วนะคะ เราจะต้องทำให้ถึง5ดาวให้ได้ภายในคลิปนี้เลยตรงทางเข้าร้านที่เราแต่งเมื่อกี้เนี่ยลูกค้าเดินเข้ามาไม่ได้นะคะ ก็เลยจะต้องเปลี่ยนใหม่ โอเค เสร็จสิ้นแล้วและนี่ก็คือบรรยากาศร้านในยามค่ำคืนค่ะ สวยไหมคะ เปิดร้านวันนี้มีลูกค้าที่เป็นนักรีวิวมาที่ร้านเราด้วยนะคะ สังเกตที่หัวลูกค้าก็จะเป็นแปลกๆต่างจากซิมทั่วไป ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาร้านเนี่ยก็ให้รีวิวดีหมดเลยนะคะ ส่งผลให้ตอนนี้ร้านเราถึงระดับ 4 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีคุณนักรีวิวอีกท่านหนึ่งมาด้วยนะคะ นี่คือผลตอบรับจากการ train พนักงานเป็นอย่างดี และให้เงินพนักงานไปฝึกฝนทักษะเพิ่มนะคะ ตอนนี้ลูกค้าให้เรา 5 ดาวแล้วค่ะแล้วดูเหมือนรีวิวที่ร้านก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลย คุณลูกค้าที่เป็นนักรีวิวหนึ่งท่านนะคะ ให้รีวิวร้านเราเป็น 3 ดาว ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวระดับกลางๆนะคะ แต่ว่าดันมีลูกค้าอีกท่านหนึ่งที่มาเหมือนกันเขาให้ 4 ดาวค่ะ แถมยังชมว่าร้านเราบริการดีอีกนะคะ ก่อนเปิดร้านรอบนี้มีเวลาอยู่กับลูกนิดนึงก็เลยมาปั้น snowman หน้าร้านไปเลยค่ะ ดูสองพ่อลูกนั้นสิคะเป็นภาพที่น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ โอเค ถ้างั้นเรากลับมาเปิดร้านกันต่อดีกว่า วันนี้เนี่ยถือว่าลูกค้าได้รับอาหารครบถ้วนแล้วก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะคะ ดูได้จากรีวิวที่ลูกค้าให้เรา ตอนนี้แต้มในร้านของเราก็มีมากพอที่จะแลก point อันนี้ได้แล้วค่ะ ก็คือการทำให้ลูกค้ากินเร็วขึ้น ก็แลกไป 1,250 แต้มต้นคริสต์มาสภายในร้านเราก็ตกแต่งเพิ่มเรียบร้อยแล้ว
นะคะ
แล้วก็ลูกค้าที่เป็นนักรีวิวเนี่ยเขามาร้านเราอีกแล้วนะคะ และรอบนี้เขาก็ให้เรา 5 ดาวเลยค่ะ แถมตอนนี้เชฟยังทำอาหารได้คุณภาพระดับดีเยี่ยมด้วยนะคะ แต่ก็อาจจะมีลูกค้าบางคนที่ยังไม่ค่อยพอใจกับเมนูอาหารเท่าไหร่
ค่ะ
เราก็จะแก้ปัญหาด้วยการให้เครื่องดื่มฟรีไปเลยค่ะ วันนี้เสียงของลูกค้าส่วนใหญ่เป็นไปในทางที่ดี ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะชื่นชมในเรื่องของการบริการ และนี่ค่ะ คุณนักรีวิวก็ให้เรามา 5 ดาวจริง ๆ ด้วย ส่งผลให้ตอนนี้คะแนนร้านเราใกล้จะเข้าสู่ระดับ 5 ดาวเต็มรูปแบบแล้วค่ะ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาไมเคิลก็เปิดร้านมาเรื่อยๆเลยค่ะ และเสียงตอบรับจากลูกค้าก็เป็นไปในแนวทางที่ดีมาโดยตลอด เชฟทำอาหารเร็วขึ้นได้คุณภาพที่ดีขึ้น
ตลอด
แต่ก็จะมีบางจุดบกพร่องเล็กๆ เช่นพนักงานชอบทำอาหารหกแล้วก็ไม่ยอมเก็บจานก็ไม่เป็นไรค่ะ
จาน
เดี๋ยวค่อยทยอยแก้ไขกันต่อไปเนาะ นี่คือคุณภาพอาหารที่ลูกค้าได้รับค่ะ มีทั้งแบบปกติทั่วไปกับแบบดีเยี่ยมนะคะ หลังจากเปิดร้านไปหลายครั้งเราจะขอหาทุนเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ก็จะใช้วิธีการเดิมเลยนะคะ คือการเพิ่มสมาชิกคนอื่นมาไว้ในครัวเรือนของเราแล้วก็ขอเงินเขารอบนี้ขอมาแค่ 80,000 เอง จากนั้นก็กดตกลงแล้วก็ค่อยมาย้ายครอบครัวเขากลับนะคะ เท่านี้เนี่ยเราก็จะได้เงินเพิ่มแล้ว เราอยากได้หมวกเชฟอันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดร้านให้ได้ 5,000 แต้มเลย คุณลูกค้านักรีวิวกลับมาอีกแล้วค่ะ รอบนี้เขาประทับใจกับการตกแต่งนะคะ แน่นอนสิคะเราประโคมไปซะขนาดนั้น เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ลูกค้าคนอื่นๆก็ยังให้ร้านเราอยู่ในระดับ 4 ดาวด้วยค่ะ แอบมี 5 ดาวมาแล้วนะคะ เป็นภาพที่ดูแล้วสบายตามากเลยค่ะ ยังคงมีลูกค้าบางคนที่ให้อยู่ในระดับ
ค่ะ
3 ดาว แต่พอไปดูที่เขาคอมเมนต์เนี่ยก็เป็นคอมเมนต์ที่อยู่ในทางบวกงั้นเราไปฟังคอมเมนต์จากลูกค้าที่มาใช้บริการวันนี้กัน
นะคะ
บ้างก็ว่าร้านนี้ตกแต่งดี บ้างก็ว่าราคาอาหารดี อย่างลูกค้าสองท่านนี้ก็ให้คะแนนร้านอยู่ระดับ
ดี
5 ดาวเลยนะคะ และอาหารที่ลูกค้าได้รับเนี่ยก็เป็นระดับดีเยี่ยมด้วยค่ะทุกคนคะในที่สุดเราก็ทำสำเร็จค่ะตอนนี้ร้านอาหารของไมเคิลได้กลายเป็นร้านอาหารระดับ
ค่ะ ค่ะ
5 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลจากการลงเงินให้พนักงานไปเรียนฝึกทักษะเนี่ยมันช่วยได้จริงๆค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการเลื่อนขั้นพนักงานเนี่ยให้เต็มเกือบทุกตำแหน่งแล้วนะคะ รวมถึงทักษะต่างๆ ก็ให้พัฒนาเกือบเต็มแล้ว จะมีแค่คุณตัวเขียวคนนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มให้เต็มด้วยเราให้ไมเคิลเปิดร้านมาเรื่อยๆเลย
แล้ว ค่ะ
จนตอนนี้มีแต้มร้านเนี่ยถึง 5,000 แต้มแล้วแน่นอนว่าเมื่อครบแล้วสิ่งที่เราอยากได้ก็คือการแลกแต้มที่สามารถได้หมวกเชฟอันนี้ค่ะ
แล้ว
ก็จะกดแลกไปเลยนะคะ 5,000 แต้ม จากนั้นเนี่ยให้เรามาดูที่โหมด cash ค่ะ ให้มากรองเฉพาะเนื้อหาที่ปลดล็อกแล้ว กรองตรงไอเทมหมวกนะคะ ก็จะเจอเป็นหมวกเชฟหน้าตาแบบนี้เลยแล้วใช้เป็นสีนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุดให้เข้ากับหมวกสักหน่อยนะคะ ก็เป็นชุดที่มากับผ้าเสริมไดเอาเลยค่ะ โอเค ก็จะได้เป็นลุคนี้นะคะ เราว่าเอาเป็นลุคนี้แหละดูดีละเรียกได้ว่าตอนนี้ไมเคิลกลายเป็นเจ้าของร้านที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยลูกค้าทุกคนที่มารับประทานอาหารที่ร้านของเขาต่างก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีไปตามๆกัน
ละ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริการหรือว่าคุณภาพอาหารที่ยอดเยี่ยม นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่ทำให้ไมเคิลรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สุดเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนานะคะ ไมเคิลรู้ดีว่าจะต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้ และจะต้องพัฒนาร้านให้ดีขึ้นไปอีกให้ได้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวของเราจะมาถึงจุดนี้ได้ คิดดูสิคะจากที่ดินเก่าๆผืนนี้ที่ไม่มีใครต้องการ ถูกปล่อยทิ้งรกร้างมานานหลายปี ไมเคิลก็ได้ทำให้เขาฟื้นฟูกลับมาเป็นร้านอาหารที่สมบูรณ์แบบร้านนี้ และก็ได้ทำให้ร้านเล็กๆ
นี้
ร้านนี้ไปนั่งอยู่ในใจของใครหลายๆคนเลยค่ะฤดูหนาวสิ้นสุดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ไมเคิลก็ได้ไปรับมาคัดมาอยู่ด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนี้สองพ่อลูกก็น่าจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ร้านอาหารแห่งนี้แหละค่ะ เพราะว่าเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดและขอบคุณที่เอ็นดูเจ้ามาคัดตัวน้อยกับคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวไมเคิลคนนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ